สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตอากาศกันในค่อนแจ้งของวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ ตามปกติ วันนี้เราต้องบอกว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับพี่น้องที่ข้อมูลที่เราเห็นจากแบบจำลองคาดการณ์ฝนกับข้อมูลลมที่เราจะวิเคราะห์กันในภาพรวมนั้นดูเหมือนจะเล่าคนละเรื่องนะครับพี่น้องจะเล่าเรื่องคนละเรื่องเลยครับ รายละเอียดสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันแน่นะครับ ไปติดตามกันเลยครับ เราก็มาเริ่มกันที่ลมระดับล่างนะครับ 850 เฮกโตปาสคาลนะฮะ หรือกระแสธารแห่งความชื้นโดยในวันนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดในทิศทางที่ดีนะครับพี่น้อง นั่นก็คือเป็นแนวพัดยกเห็นไหมครับ ยกตัวขึ้นไปปกคลุมในทุกภาคเลยนะครับ ด้วยกำลังปานกลางขึ้นไปนะครับ ทางตอนบนของประเทศไทย แล้วก็มีกำลังค่อนข้างแรงในบางพื้นที่สำหรับพื้นที่ภาคใต้เห็นไหมครับ จะออกเหลืองเหลืองส้มๆนะครับ ในบางพื้นที่ และด้านบนนะครับ บนสุดทางภาคเหนือของเรายังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ซึ่งทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางนะครับ พี่น้องตรงนั้นคอยดึงดูดความชื้นให้ไหลเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ลมมรสุมที่จะพัดที่มันยกขึ้นไปนะครับ ส่วนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงมีลิ่มความกดอากาศสูงแทรกขึ้นมาเป็นตัวแปรรบกวนเหมือนเดิมนะครับพี่น้องทิศทางการพัดของลมมรสุมทุกท่านก็มองตามลูกศรสีแดง คราวนี้เราก็มาดูลมระดับบนนะครับ 500 เฮกโตปาสคาลหรือผู้ช่วยคนสำคัญของเราบ้างนะฮะ พี่น้องจะเห็นว่าวันนี้แบบจำลองให้ลมบนมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ไม่เหมือนเมื่อวานเลยฮะ การเคลื่อนไหวของลมบนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะมีการพัดวนทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งเป็นการทำงานที่สอดประสานและช่วยเสริมกำลังให้กับหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นอย่างดีเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเมื่อวานนี้ ในขณะที่พื้นที่ที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือล่างนะครับ อีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้นะพี่น้องลมระดับบนในวันนี้พัดแรงขึ้นนะฮะ ขึ้นกว่าเดิมฮะกว่าเมื่อวานนะครับ โดยพัดมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ เปลี่ยนทิศพัดนะครับ ไหลแค่คล้ายๆลมใต้ขึ้นไปปกคลุมในทุกภาคก็ด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง การที่ลมบนนะครับในวันนี้มีกำลังเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานที่อ่อนละทวยอย่าง เห็นแอนิเมชันได้ชัดเจนเห็นไหมครับพี่น้องแล้วก็มีทิศทางไม่กดทับกันนั้น เปรียบเสมือนทีมของเรานะฮะได้ผู้ช่วยที่แข็งแรงขึ้นนะครับพี่น้องมา เสริมทัพ ซึ่งน่าจะช่วยสนับสนุนการยกตัวของกระแสอากาศให้ขึ้นไปได้ดีกว่าเดิมนะครับ ทิศทางของลมระดับบนโดยรวมพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองบนแผนที่ได้เลยครับ โดยเมื่อเรานำทิศทางการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานเนี่ยครับทั้งสองระดับมาประกอบกันบนโมเดลคาดการณ์ฝนนะครับ 24 ชั่วโมงนะฮะพี่น้องสีเหลืองก็เป็นลมบนนะครับสีแดงก็เป็นลมล่างลมมรสุมซึ่งพี่น้องมองภาพรวมคร่าวๆของโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับในเช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ เราก็จะเห็นว่าความหนาแน่นนะฮะในการตกของฝนนั้นดูเหมือนว่าจะเบาบางหรือลดลงไปกว่าเมื่อวานเลยฮะอย่างเห็นได้ชัดทั้งในภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้นะฮะส่วนภาคเหนือนั่นไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะว่าหย่อมมันปกคลุมอยู่ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยครับผมมีข้อสังเกตที่ขออนุญาตเห็นต่างนะครับจากแบบจำลองเล็กน้อยอีกแล้วนะครับพี่น้องผิดถูกไม่ว่ากันนะครับพี่น้องอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับผมคิดว่าฝนในวันนี้นะฮะน่าจะออกทรงเดียวหรือมีการกระจายตัวตกของฝนตามพื้นที่ต่างๆเหมือนกับเมื่อวานนะฮะ หรืออาจจะดีกว่าซะด้วยนะฮะในบางพื้นที่ด้วยซ้ำไปครับพี่น้องเหตุผลของผมคืออะไรนะฮะ หนึ่งนั่นเลยฮะก็คือปัจจัยแรกเลยคือทิศทางลมยังคงดีอยู่นะฮะลมมรสุมนะ โดยลมมรสุมยังคงพัดยกขึ้นไปเหมือนเมื่อวานนะครับแล้วก็มีพละกำลังในระดับปานกลางขึ้นไป ซึ่งเพียงพอนะครับที่จะสร้างฝนได้นะครับเพราะว่าแนวการพัดเขาดี2นะครับปัจจัยที่2ก็คือผู้ช่วยแข็งแรงขึ้นนะฮะก็เพราะว่าลมบนในวันนี้นั่นเองนะครับพี่น้องไม่ได้อ่อนละทวยเหมือนเมื่อวานนะฮะแต่มีกำลังที่เพิ่มขึ้นและยังพัดมาในทิศทางที่ช่วยสนับสนุนนะฮะ การยกตัวของอากาศอีกด้วยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนว่าเรามีเครื่องยนต์นะฮะก็คือลมมรสุมที่ยังทำงานได้ดีและวันนี้เราก็มีผู้ช่วยที่แข็งแรงขึ้นนะฮะก็อย่างลมบนอาจจะเป็นเหมือนคล้ายๆเทอร์โบกำลังอ่อนนะฮะ เข้ามาเสริมทัพอีกด้านหนึ่งนั่นเองตามหลักการแล้วผลที่ได้ก็น่าจะดีเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ย ดังนั้นผมจึงมีแนวโน้มที่จะเชื่อว่าการที่แบบจำลองให้ฝนน้อยลงนั้นอาจจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักกับกำลังลมของลมบนที่เพิ่มขึ้นในวันนี้มากเพียงพอนะครับ และโอกาสการตกของฝนในจังหวัดต่างๆที่ไม่ได้มีชื่อ ในแบบจำลองท้ายโมเดลที่ผมจะอ่านค่าให้พี่น้องฟังเนี่ยก็อาจจะมีฝนตกกระจายนะฮะในหลายพื้นที่หลายจังหวัดเลยทีเดียวครับ ซึ่งเราก็ต้องไปลุ้นกันหน้างานอีกครั้งนะฮะว่าจะออกแนวไหนโดยทั้งนี้นะครับพี่น้องทั้งนี้นะครับพี่น้องก็จะวางแผนตัดสินใจก็ให้วางแผนตัดสินใจตามแบบจำลองก็ได้นะครับแบบจำลองที่ให้ฝนในแต่ละภาคก็แล้วกันนะครับเพราะผมอ่านค่าตามที่โมเดลบ่งชี้ ก็ไม่ต้องเชื่อผมหรอกนะครับอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้นะครับ และจากผลการคาดการณ์ปริมาณฝนจากแบบจำลองในรอบ 24 ชั่วโมงข้างหน้าในแต่ละภาคนะครับตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าของวันนี้ 16 กรกฎาคมนะครับ ไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 17 กรกฎาคม ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 60 ของพื้นที่ โดยฝนจะหนาเม็ดในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก ก็อาจจะมีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักบางแห่งนะครับร้อยละ 60 ของพื้นที่ แล้วก็ตกกระจายตัวนะฮะเป็นหย่อมๆในบริเวณจังหวัดตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ พื้นที่ภาคเหนือนั้นน่าจะสอดคล้องกันนะฮะกับสถานการณ์ลมนะครับ เนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่นั่นเองนะฮะพื้นที่ตรงนี้ก็ตรงไปตรงมาก็อย่างผมพูดไว้ข้างต้นนะครับ ภาคอีสานก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ ก็ตกได้ครับหนาเม็ดหน่อยก็แถวแถวจังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนมร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้ 40 ของพื้นที่ แล้วก็ตกกระจายตัวนะฮะก็จะน้อยลงกว่าพื้นที่เมื่อกี้นะฮะในบริเวณจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีร้อยละ 20 ของพื้นที่ พื้นที่ภาคกลางนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่นะครับ ตกได้บริเวณจังหวัดสิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับ ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาครนะครับ ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ขึ้นไปนะครับ ตกได้บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้นะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่นะครับ ตามโมเดลตกได้บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี ตรัง และสตูลนะครับสำหรับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่นะครับ ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้ว หลวงน้ำทา อุดมไซ พงสาลี หลวงพระบาง เชียงขวาง หัวพัน ไซยบุรี เวียงจันทร์ ไซสมบูรณ์ บริคำไซ คำม่วน อัตตปือ เซกอง และจำปาสัก ไปดูสถานการณ์คลื่นลมในทะเลปิดท้ายคลิปกันนะครับพี่น้องอ่าวไทยทั้งตอนบนและตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ทะเลอันดามันนะครับ วันนี้ตอนบนคลื่นสูง 2 เมตรขึ้นไปนะครับ และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงถึง 3 เมตรขึ้นไปได้ครับ ตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร สวัสดีครับ